อ่ะโอเคก็ขอสวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้ก็อยู่ใน อ่าคอนเทนต์ดันแรง อี พี ที่สี่แล้วนะมาต่อจาก อี พี ที่แล้วกันเลยนะครับผมว่า อี พี นี้เราเราจะสุดแค่ อี พี สี่ไหมในรหัสนี้นะเออโอเคในรหัสนี้ถ้าขึ้นขนาดนี้ผมอาจจะไม่เล่นต่อแล้วเพราะว่าตัวผมน้อยมากนะครับเออโอเคปะ ลุยกันเลยนะ อ่ารอบแรกนะผมว่าน่าจะได้ประมาณสี่รอบเหมือนเดิมปะสี่รอบนะประมาณนั้น อ่าตัวที่แบนก็คือ
集合しろ。
ตัวนี้นะครับอ่าจีแล้วไอ้ตัวหนึ่งไปไหนโอเคนี่
気を抜くなよ。
<coughs> เฮ้ยจะมีตัวเล่นไหมเนี่ยตัวเล่นนะผมเอา ชิซุยไปเล่นดีอีกไหมนะรอบนี้เอาอาจารย์ไกไปเล่นแล้วกันนะอาจารย์ไกนะ ชิซุยแล้วก็อิทาชิแล้วกัน
自分を信じて戦えば、おのずと勝機は見えてくるものだ。
โอเค อาจารย์ไกเอาเพิ่มจักระไปนะครับ เพิ่มจักระชิซุยแล้วก็อิทาชิ อ่าส่วนสัตว์อัญเชิญนะผมจะเล่นแบบนี้ โอเคไป พร้อมกันแล้วนะ
芸術
เฮ้ยมันเอา เทพคิบะมาเจอเราอะ รอบนี้เจอเทพคิบะนะ สามตัวเลยเนี่ยไม่ไม่รู้ skill ด้วยนะเนี่ย ไอคิบะตัวแรกเนี่ยพอรู้อยู่ตัวตัวที่สองมัน
第一回戦、戦闘開始。
ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่นะ มันขี่ม้ามาแล้ว อ๋อ อืมอืม มันจับแค่เลนเดียวอ่ะ ไอ้บ้าเอ้ยมัน <coughs> มันขี่หมาหนีได้นะทุกคนนะผมไม่รู้เลยเนี่ย อ๋อโอเคสวย มันขี่หมาหนีได้นะทุกคนนะ โอ้โห สัตว์อัญเชิญหมดไปสองตัวแล้ว โอเคไม่เป็นไรเราแพ้ เขาเสียสัตว์อัญเชิญไปสองตัวนะเพื่อที่จะจัดการผมเมื่อกี้นะครับ
勝負あり。
แต่คิดว่าในระหว่างมันขี่หมานี่เหมือนมันกัน damage ด้วยนะ เออผมโดนเมื่อกี้เนี่ย
だいにかい戦、
มันกัน damage ผมเฉยเลย
戦闘開始。
เฮ้ยมันกัน damage ได้กี่ฮิตเนี่ยผมไม่รู้เลย โอเค เอ้าเวรกรรม เอ้ยเอ้ยมันเล่นโหดจังวะไอ้หมาตัวเนี้ย นี่เนี่ย ซึบ เออเรียบร้อยเลย
勝負あり。だいさん回戦、
มาดิตัวเลยครับ
戦闘開始。
ฮึบ มันขี่หมาได้สองตัวเลยนี่หว่าเนี่ยมันกัน damage ได้สองตัวเลยเนี่ย ซึบ อืม นี่นะ เอ้ยไม่โดน เอาเฮ้ยหมากัด เอ้ยหมากัด โอเค ยังได้อยู่นะ
勝負あり。
ตัวสุดท้ายซาสึเกะแล้วตัวตัวเขาเล่นเก่งตั้งแต่สองตัวแรกนะซาสึเกะเขาน่าจะโอเคนะผมว่านะ
だいよんかい戦、
อืมอย่าประมาทนะห้ามประมาท
戦闘開始。
โอ้โห เวรกรรมแล้วไง มันโดนหลายฮิตไงถ้ามันอัดติดกำแพงไอ้ skill สองของซาสึเกะนะ เออเวรกรรม ตู้มเรียบร้อยตายเลยนะมา
勝負あり。
ต่อไปก็อิทาจิเราตัวสุดท้ายนะ ตัวเขาก็มีสัตว์อัญเชิญนะอ่ามีสัตว์อัญเชิญอีกตัวหนึ่งนะครับเราก็
最終戦、
ควรระวังไว้
戦闘開始。
อืมว่าแล้วไง ต้องเล่นไม้นี้ โอ้โหอันติเลยเหรอ <laughs> เกินไปมุ้ย โอ้โห เวรกรรมละ อืม ไอ้เชี่ยเราแพ้มันเฉยเลยวะ เอ้ย จังหวะมันไอ้นี่ไง เออ เรียบร้อย ผมว่าถ้าผมไอ้นี่ได้ skill โดนแล้วก็ ulti นะ จบเลย
勝負あり。
<laughs> เออ แพ้นะ ไม่เป็นไรนะ รอบแรก โอเค รอบแรกก็แพ้ไปนะครับผม ชึบ อ่า มาเอาใหม่ เมื่อกี้แต้มเราไม่ลดนะ เรามีอะไรนะ เขาเรียกว่ากันป้องกันดาวนะครับ เออ เราชนะติดต่อกันยังไม่แพ้เลยนะ ตั้งแต่เล่น อี พี ที่แล้วอะ เออ เรายังไม่แพ้ใครเลย โอเค เกมนี้ผมว่าเอา อิทาจิก็โอเคแล้วนะ แต่ว่า เอาดีดาระไปดีกว่า ไปปั่นประสาทมัน เนาะ ดีดาระปั่นประสาทดีกว่า โอเค นี่แหละ ดีดาระผมบอกเลยว่า
こいつらを傀儡に改造するか。
อุ้ย
だいいっかい戦、
เมียโตะตัวแรก
戦闘開始。
เอออื้อหือ สวยเลย เราต้องกลับมา กลับมาข้างล่าง กลับมาข้างล่าง โอเค โอ้โห เวรกรรมเลย ไปโดนหางมันอีกอะผม เอ้ย โคตรเซ็งเลย ไปโดนหาง skill มันอะ จริงๆมันไม่น่าโดนแล้วนะเมื่อกี้เนี่ย เนี่ยผมเบื่ออย่างนี้แหละ โอ้โห แล้วมันก็ไม่ใช้ skill รีบๆจบนะ มันตีผมทำไมเนี่ย มันไม่ปล่อยผมไป มันจะตีผมไปเรื่อยๆแบบนี้จนเวลาหมดนะทุกคนนะ <laughs> อ่ะ ปล่อยมันนะครับ <coughs> ผมเซ็งมากเลยไปโดน
勝負あり。
ไปโดนหาง skill อะ โคตรเซ็งอะ เมื่อกี้จริงๆแบบว่าสุดๆละ
だいにかい戦、戦闘開始。
โอเค โดน เอ้ยโดนอีกเหรอเวรกรรม อืมอุตส่าห์ตั้งสมาธิตั้งใจเมื่อกี้เนี่ย ไม่เป็นไรแต่ว่าเลือดเราเยอะอยู่นะ สิบวิทันปะเนี่ย รู้สึก เออไม่ทันเวรกรรมละของแท้เลยรอบนี้ เอ้ย แต่ละตัวนะที่ผมเจอวันนี้คือสาหัสทั้งนั้นเลยนะรอบนี้
勝負あり。
<laughs> รอบนี้อาจจะแพ้ไม่ถึงผมไม่ถึงคางอย่างเงี้ยว่ะ
だいさんかい戦、戦闘開始。
อะไรนะ มาสิ โอเค ฮึบอืมมันยังใส่ผมต่ออีก โอเคตายไป นี่แน่ ตัวชิซุยนะชิซุยเราห้ามพลาดเด็ดขาด
勝負あり。
อีกฝั่งหนึ่งสารเชิญยังไม่ใช้เลยนะ อืม
だいよんかい戦、
เซนโตไคชิ
戦闘開始。
เอาก่อนเลยซาสึเกะ อย่าให้มันรอดนะ โอเคสวย
勝負あり。
ส่วนกาลานี่เอาตัวแข่งมาว่าแล้ว เล่นยากซะสิรอบนี้
最終戦、
หาจังหวะดีๆก็ไม่น่าเสียหายอะ
戦闘開始。
โอเค โอ้โหเวรกรรมแล้วเขา โอเค สวย นะฮะ โอเค โอเค สวยเยี่ยมมาก นี่เนี่ยขอเอาคืน
勝負あり。
<laughs> เออ ชิซุยเรากู้เกมกลับมาได้นะทุกคนนะ
完璧な芸術だ。
เออ รหัสนี้ผมว่าน่าจะได้สุดคางเงะปะไอ้ไม่เอา เออ ฮึบ ป่ะต่อนะครับ อ่า ตอนนี้ก็แบนแค่ตัวเดิมไปก่อน ไม่มี ไม่มีตัวไหนที่ว่าผมรำคาญไปมากกว่านี้แล้วนะ <laughs> เดดาร่าออกนะ เอาฮิโนตะไปเล่นนะครับ โอเค
ナルト君、この衣装を気に入ってくれるかな？
นางาโตะ นางาโตะ
そろそろいいか。
นางาโตะ โทบิรุ่นสาม ไอ้รุ่นสามผมเห็นเขาเล่นกับ skill เนี้ยมันเกรียนมากเลยนะ สุดๆอะ
だいいっかい戦、
warp ไป warp มานะครับ มันเป็นตัว
戦闘開始。
ฮึบ อืม โอเค ฮึบ อืม เรียบร้อยนะฮะ สวยงาม
勝負あり。
ต่อไปก็เป็นโทบิ โทบิ
だいにかい戦、
รอบนี้หวังว่าเราจะไม่พลาด
戦闘開始。
อันติพลาด หวังว่าเราจะไม่อันติพลาด โอเค สวย เมื่อกี้ผมรอนะ รอจังหวะมัน skill เพราะว่าถ้ามันจังหวะมัน skill เนี่ย มันจะกดอะไรไม่ได้ไง แต่ถ้ามันไม่ skill เนี่ย มันมีโอกาสกดสัตว์ สัตว์ ไอสัตว์อัญเชิญมาสวนเราได้นะ สวย อย่างน้อยสัตว์อัญเชิญก็เสียไปตัวหนึ่ง เอ้า ไอ้บ้า ผมคิดว่าไม่ ผมคิดว่าตายแล้วเมื่อกี้เนี่ย ผมเลยปล่อยคีย์บอร์ดนะ
勝負あり。
<laughs> แต่มันไม่ตาย โอ้โห กดสวย สวยจัด สวยจัด
だいさんかい戦、戦闘開始。
โอเค สวยงามมาก บึ้ม บึ้ม อ่ะ รอบนี้ก็จบไปง่ายๆเลยนะ คือรอบนี้ อ่า อี พี นี้อาจจะไม่ถึง สิบห้า นาทีนะ เดี๋ยวรหัสนี้ผมก็หยุดคอนเทนต์รหัสนี้ไว้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวจะไปเล่นรหัสอื่นนะ
勝負あり。
อ่า แต่ก็จะเป็นคอนเทนต์ ยี่สิบ นาทีเหมือนเดิมนะ แต่ว่าอันนี้ผมก็
完璧。
สุดไว้แค่นี้แหละ เออ แต่ว่าอาจจะมีช่วงสิ้นเดือนเนี่ย มันเล่น มันต้องเล่นอีกรอบหนึ่งแน่นอนนะ ถ้าผมปล่อยไว้เนี่ย มันอาจจะลดลดลงมาเองนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาเจอกันอีก อี พี หน้านะ ว่าจะเป็นรหัสไหนนะ อาจจะมีตัวละครเยอะกว่านี้นะครับ มาให้ชมกัน โอเค เดี๋ยวไว้เจอกันนะครับผม อ่า สำหรับวิดีโอนี้ผมก็ขอตัดไว้จบไว้เพียงเท่านี้นะ ก็ สิบห้า นาทีก็ไม่มีปัญหาทุกคนนะ ก็ได้ดูผมแพ้ไปแล้ว <laughs> แพ้ตั้งแต่รอบแรกเลยนะ อี พี นี้ โอเค สำหรับวันนี้ผมก็ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับผม บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้านะ โอเค